เออวิวดีมาก
สวัสดีครับมาพบกับก้าวไปเรื่อยนะครับวันนี้มาอยู่ที่เชียงใหม่หนึ่งวันผมขออนุญาตมามั่วดริงก์กับที่เชียงใหม่นะครับก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้ผมมาพักผ่อนหนึ่งวันแล้วมาเจอคนหนึ่งฮะ
ๆครับ
ขออภัยสองคนเจอทีละคนก่อนคนนี้คนแรกก่อนผมเจอคนแรกนะครับที่แน่นอนว่าถ้าเกิดใครดูฟุตบอลทีมชาติไทยเวลาไปแข่งขันตามต่างแดนเวลาไปแข่งขันตามประเทศต่างๆไป เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับที่สิงคโปร์มาเห็นเขาทุกวันทุกเกมเลยนะฮะวันนี้ผมได้โอกาสมาเจอเขาตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันว่าปีนี้ปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยการที่จะมาเชียร์ฟุตบอลต่างแดนมันมี รายการมีทัวร์นาเมนต์มากมายเลยมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้าหลิ่มนะครับวิรุฬห์วิเชียรวัฒนชัยสวัสดีครับโอ้โหเดี๋ยวนะ
ครับสวัสดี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 ครับ
ย้ายกล้องกันหนึ่งมาใกล้หน่อยนี่ตัวจริงเสียงจริง
ครับเออ เอ้ยเอาวิวนั้นด้วยไหม
นี่แหละเห็นแล้วพอแล้วเดี๋ยวพอแล้วเราเน้นคนไม่เน้นวิว
แล้วเหรออ๋อโอเคอ๋อ
นะครับเน้นคนไม่เน้นวิวโอเคเนี่ย
โอเคโอ เค
ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง
เออ
ทัวร์นาเมนต์ไทยไปแข่งขันเยอะมากเลยกุมภามีกัมพูชา
โอเค
ก็มีที่ผ่านมาอินเดียไม่ทันละช่างมันไม่เป็นไรแล้วมีกลางปีมีอุซเบกิสถานปลายปีมี
โอเคครับ มีอุซเบ
ซูซูกิครับอีก
ซูกิอ่า
วางแผนอะไรบ้างปีนี้แต่โห
แล้วก็มีซีเกมที่เวียดนามอีกเออครับ
เวียดนามอีกโอ้โหเต็มเอียดเลยจะไปอะไรบ้างอะไรบ้าง
อ่า ก็ตอนนี้ตอนนี้อันที่หนึ่งเนี่ยที่ต้องดูคือหนึ่ง สนามเขาให้เข้าหรือเปล่า ข้อที่หนึ่งก่อนเลย
<laughs> ครับ
แล้วก็สนามจะให้เข้าหรือไม่ให้เข้าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะรู้ตอนใกล้ๆเอ่อที่ช่วงโควิดนะมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับจะเข้าได้แล้วเดี๋ยววันหนึ่งบอกเข้าไม่ได้นี่ก็ต้องรอดูอะครับ
อ่า อืม เออเออแจ็คพอตเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ทุกรายการในเมืองในปีนี้ของที่ไทยไปแข่งขันเนี่ย
ครับ
เข้าได้หมดเลยเก็บเรียบไหม
ครับ เอ่อช่วงโควิดนี่เราต้องระวังนะ
แต่ไปมาตั้งสามสี่ที่แล้วนี่ไปดูบงดูไบไปมองโกเลียมาแล้วไปสิงคโปร์ด้วยอ่ะ
อันเอ่อ เออไป ก็ไปทุกครั้งต้องระวังนะเอ่อว่าเราต้องระวังว่าไม่ให้ติดโควิด
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าติดโควิดเนี่ย เอ่อหนึ่งเราก็เราตั้งใจไปเชียร์บอลเราก็เข้าสนามไม่ได้ละใช่ไหม
ครับ เก็บจบเลย
แล้วเราก็ต้องไอ้ทำทำงานด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นส่วนได้ไปทัวร์นาเมนต์ไหนนี่ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะ
อืม
เออแต่ถ้าอยากบอกว่าอยากอยากไปก็อยากไปทุกทัวร์นาเมนต์นั่นแหละแต่ว่า
อ่า
เอ่อแต่ว่ายังบอกไม่ได้จริงๆว่าจะไปอันไหนได้แต่จะพยายามไปเอางั้นแล้วกันนะครับ
โอเคจากที่ผ่านมาที่น้าหลิ่มไปมาทั้งที่
อ่ะ
ยู เอ อี เนาะไป่
เอ อ
มองโกเลียมาไปสิงคโปร์มาเป็นช่วงเวลาที่ไปในตอนเขาติดโควิดกันกระจายเลยเพิ่งมีเริ่มต้นโควิดหนักๆแถมมีเรื่องโอมิครอนอีกเนี่ย
อ่าครับ อ่า อ่าโอมิครอน
การ วางแผนชีวิตเนี่ยมันไม่เหมือนไทยแน่ๆการใช้ชีวิตบ้างการใส่หน้ากากการล้างมือแอลกอฮอล์มันคง
อ่าอ่าครับ ครับ ครับ
ไม่เหมือนไทยอ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดมีคนอยากตามน้าหลิ่มเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายฟุตบอลไทยอย่างน้าหลิ่มเนี่ยเฮ้ยอยากไปบ้างอ่ะเอาไงดี
อ่า อ่า ครับ ก็ ผมว่าถ้าถ้าเราสามารถไปได้ก็ดีนะครับเพราะว่าจะได้ไป
อืม
ไปเชียร์ทีมชาติเราในสนามภายใต้คอนเซปต์ที่แฟนบอลเราเคยคุยกันอยู่แล้วว่าทีมชาติไทยต้องไม่ไร้เสียงเชียร์
ครับ อ่าปัง
ใช่ไหมครับ ต้องเอ่อต้องไปนะครับเอ่อใครไปได้ก็ไปนะครับนะครับ
เออ
ไม่ว่าจะทัวร์นาเมนต์ไหน
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะถ้าเกิดเช่นบอกว่าการแบบการเตรียมตัวเรื่องหน้ากากเรื่องการเจลแอลกอฮอล์ยังไง
อ๋อ ก็เราเราพูดถึงการเตรียมตัวเรื่องการป้องกันโควิดก่อนนะอันที่หนึ่งต้องมีนี่ครับ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ขายของนะฮะแต่ต้องพกไว้ตลอดเวลา
เออ ที่เขามีขายไหมที่นู่นนะ
เอ่อเราก็ ก็เป็นแอลกอฮอล์ที่เราไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ไปพ่นปากนะ ต้องไปแบบพกตลอดเวลาเลย
<laughs> ล้างมืออ่า
ใช่ใช่ใช่ต้องต้องพ่นเนี่ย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 อ่ะอ่าพ่นพ่นพ่น
เฮ้ยชีโชว์นี่ดูดิ
อันนี้ต้องพ่นเนี่ย
ขนาดตอนสัมภาษณ์ยังมีความสะอาดเกิดขึ้นโอ้โหดูเขาดิโอ้โหแน่นอนมากเลย
ใช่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 ต้องต้องพ่นตลอดเวลาพ่นใส่มือแล้วก็สามารถพกพาได้ง่าย
อ่า
อันนี้หนึ่งเลย
อ่าหนึ่งอันนี้ไปเข้าประเทศได้แน่นอน
ผมว่านี่ อ่าเข้าได้นะครับ
เออ
ขึ้นเครื่องได้ด้วย เพราะว่าต่ำกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตรมิลลิลิตรนะฮะ
อ่าอ่าขวดเล็กจิ๋วได้อยู่
แล้วแล้วก็ใส่หน้ากาก
อ่า
แล้วก็ใส่หน้ากากนี่อย่างไปตอนไปดูไบไปไอ ที่ทีมชาติไทยไปแข่งคัดบอลโลกนี่ใส่หน้ากากสองชั้นนะ
อ่า
เพราะว่าเป็นการไปเชียร์โควิดอ่าช่วงนี้โควิดระบาดเยอะ
อ่า
ใส่สองชั้นนะ
โอ้โห
เออก็เชียร์ก็ ก็แบบ
นิดนึง
คาร์บอนไดออกไซด์มันก็เข้าตลอดนะ ก็ต้องสุขภาพต้องแข็งแรงนะ
เหนื่อยหน่อย ปอดต้องแข็งแรงหน่อย
ต้องแข็งแรงนะสุขภาพต้อง
ต้องวอร์มปอดหน่อย
ต้องมีการต้องมีการถ้าจะไปเชียร์ต้องไปตะโกนเชียร์จริงๆเนี่ยต้อง ต้องฟิตก่อนไปนะ ไม่ใช่อยู่ดีแบบไม่ฟิตแล้วก็จะไปอย่างเงี้ยเออใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องพยายาม พยายามไปในโรงแรมที่ดีนิดนึง
อืมโรงแรมโรงแรมโรงแรม
เอ่อในใช่โรงแรมดีนิดนึงใช่ไหมถ้าเป็นอย่างสมมติว่าผมยกตัวอย่างไปเขมรเนี่ย
อ่า
ผมแนะนำว่าควรไปพักในโรงแรมโรงแรมอย่างเช่นที่คนไทยเป็นเจ้าของ
ที่ โอ้ต้องหาต้องหาข้อมูลนิดนึง
เอ่อ ใช่หาข้อมูลนิดนึงไม่ใช่แบบเอ้ยเหมือนถ้าปกติเราไปเชียร์ตามไม่ใช่โควิดใช่ไหม
อืม
อ่าเช่นอาจจะแบบ backpack ไปนอนโรงแรมแบบอ่าอันไหนก็ได้หรือว่าที่ราคาไม่แพงแต่ว่าช่วงโควิดแนะนำว่าควรเป็นโรงแรมที่ดีนิดนึง
อืม อืม อืม
ให้รู้ อ่าเขาก็จะมีโรงแรมที่แบบเป็นเช่นเป็นเขาเรียกว่ามีความสะอาดแบบชาพลัสหรืออะไรเงี้ยื
อ
เออหรือชาพัทพลัส
ม อืม
ถ้าเป็นโรงแรมคนไทยมันก็ดีเพราะว่าเวลาที่มีปิดติดปัญหาติดโควิดหรืออะไรเราจะได้คุยกับเขาได้ง่าย
อ๋อคือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องโฟกัสคือเรื่องของโรงแรมถ้าเจอคนไทยแล้วก็ดีเลยว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ แล้วก็แล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยคืออย่าพยายามออกไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่
เขาอยากเจอสาวๆอ่ะไม่ได้เหรอ
เอ่ออันนี้ก็ต้องยิ่งต้องระวังใหญ่เลยใช่ไหม
โอ้ยใครอยากเจอสาวๆออก
เอ่อว่าเออจะไปแบบที่คนเยอะๆหรือว่าเขาเปิดประเทศแล้วเราก็อยากจะไป ไอ้คลุกคลีกับคนหรือว่าไปนั่งทั่วไปอะไรเงี้ยต้องพยายาม ห่างเข้าไว้
อ่า
หรือว่าผับเผิบที่นั่นเปิดเอ้ยเปิดแล้ว เราจะเข้าไปเที่ยวอย่าไปเที่ยวเด็ดขาด
อดเลยอย่างนี้
ครับต้องอยู่ พยายามอยู่ในโรงแรมหรืออยู่แบบให้ห่างไกลกับผู้คนหน่อยนึง
อื
นะครับเอ่อครับ
มโอ้ ยแบบนี่นะครับคือ
ไปสนุกนะบอกเลยไม่ใช่เรื่องสนุก
เคสเล็กเคสน้อยอยากดูฟุตบอลเต็มทุกแมตช์ทุกเกมนะครับ
อ่า อ่า
แนะนำได้จากทางน้าหลิ่มเดี๋ยวมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งเดี๋ยวไปแวบจากน้าหลิ่มปุ๊บเดี๋ยวไปอีกคนหนึ่งตรงนี้ขอบคุณน้าหลิ่มก่อนครับโอ้โห
อ่า อ่า ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อีกคนหนึ่งครับเมื่อกี้น้าหลิ่มไปแล้วครับวันนี้มาเจอพี่เอครับผมสวัสดีครับถ้าใครมาเชียงใหม่ เอฟ ซี เจอคนนี้แน่นอนนะฮะหรือว่า
โอ้
ทีมชาติก็เจอประจำอยู่แล้ว
ใช่
<laughs> นะครับอ่าเรามาเยี่ยมเยียนสถานที่เขามีเทียนประกอบด้วยนิดนึงโอเคเมื่อกี้คุยกับพี่น้าหลิ่มไปแล้วว่าเรื่องของการไปต่างประเทศมันจะมีกิมมิคเล็กน้อยที่ต้องเตรียมตัวหน่อยไปในช่วงแบบเนี้ยโควิด
เออ
สิบเก้า เนี่ยถ้าเกิดจะเตรียมตัวอยากไปมากเลยต้องเตรียมตัวไงบ้างอะ
ตอนนี้เลยนะครับตัวผมเองก็ยังไม่ได้ไปไหน
เอา อยากไปอ่ะ
<laughs> ถ้าเทียบกับน้าหลิ่มแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะยังไม่ได้ไปไหนมาตั้งแต่ปีครั้งสุดท้ายคือปีสองพันยี่สิบ
โอ้ อ่า
ผมไป บาหลี
โอ้บาหลี
ไปประชุมกองเชียร์
อ๋อ
เออไปประชุมกองเชียร์ครั้งสุดท้ายที่บาหลี
อืม
ก็คือไม่ได้ไปไหนอีกเลย ก็คือ
แม่
ตอนนี้ผมจะบอก กับทุกคนว่าต้องเตรียมต้องเตรียมเตรียมตัว แล้วก็เตรียมเงินด้วย <laughs> เพราะการไปต่างประเทศช่วงนี้มันจะยากนิดนึง
อืม
ใช้เงินเยอะ
เนาะ
ครับ
โอ้โหต้องเตรียมตัวเตรียมเงินนะ
เตรียมเงินด้วยค่าทำงานด้วย
อ่าถ้าเกิดในฐานะเป็นแฟนบอลถ้าเกิดไปเชียร์ตามต่างแดนเนี่ยอยากเชียร์ให้มันเนี่ยมีเทคมีเทคมีเทคนิคไหมเผื่อคนมือใหม่อยากไปต่างแดนแล้วแวะดูบอลไทยหน่อยเอ้ยต้องมีอะไรต้องแบบโฟกัสว่าฉันอยากเชียร์มันต้องทำยังไง
อ่า
มีไหม
ก็คืออยากเชียร์มันใช่ไหม คือผมเชื่อว่าคนที่ไปต่างประเทศการไปเชียร์บอลตอนนี้มันมันต่างประเทศอย่างเดียวเลยล้วนๆเลย
อ่า
เพราะว่าเรา เรื่องของวาด้าอะไรเนี่ยยังจัดไม่ได้
อ่าครับ
มันก็เลยต้องเป็นต่างประเทศ
อ่า
แต่ผมเชื่อว่าคนที่ไปต่างประเทศเนี่ย เขาเชียร์มันอยู่แล้ว
โอ้คือ
<laughs>
คือเราแบบหน้าใหม่ไปเจอแก๊งเดิมๆเนี่ยคือแบบพร้อมพร้อมลุยเลย
โอ้ย คือภาษาโน้ตเดียวกันอะ โน้ตเดียวกันหมายถึงว่าหมายถึงว่า พอเราไปถึงสนามสแตนใช่ไหม
ครับ
เราร้องเพลงกองขึ้นเนี่ยร้องเพลงได้หมดอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็คือหมายถึงว่าการเชียร์ฟุตบอลต่างแดนเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันไปมันไปไม่ได้
เฮ้ยอืมเข้าใจครับซึ่งในปีนี้มันมีรายการเยอะแต่คือว่าโอกาสไปได้ก็ต้องต้องดูว่าสุดท้ายจะไปได้จริงหรือเปล่าแต่เบื้องต้นคือถ้าเกิดว่าไปแล้วเนี่ยอย่างที่พี่เอกแนะนำนะคือว่าถ้าเกิดได้ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าไปจะเขินจะอะไรเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็ร้องเป็นเพลงเสียงกันอ่า
<laughs> ไปไม่ได้อืม ครับ ใช่ เออ เพลงเดียวกัน อย่างอย่างอันนี้ออกออกออกรายการไหน
ออกเพจเพจออกเพจเองขำๆออกก้าออกก้าไปเรื่อย
เอออย่าง อย่างซูซูกิไอ เอ เอฟ เอฟ ที่ชุด ยู สิบเก้าจะไปเนี่ยเดือนหน้านะ
อ่าครับ กัมพูชา
ดูเหมือนง่ายนะ
อ่า
แต่ว่าโอ้โหยาก
อยากอยู่
ผมดูแล้วเพราะว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเลย
อ่า
เรื่องของการ พี ซี อาร์ test ฝั่งนี้ก็ดีอะไรก็ดีพวกนี้มันยังเยอะอยู่ไง
อ่า อ่า ครับ
จากจากที่ไปกัมพูชามาก่อนหลักพัน
ชิลจัดเลยแค่ค่าเครื่องก็ชิลค่าอะไรก็ชิลหมดตอนนี้
ชิวจัด เดี๋ยวนี้มันจะเป็นเรียบหมื่นไง
อู้
มันทำให้เราต้องคิด
อ่า
เนาะ โดยสภาวะแบบนี้ด้วย
ครับ
ครับแต่ว่า แฟนบอลทุกคนผมเชื่อว่าเป็นกำลังส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยอยู่แล้ว
อ่า
นะ
แน่นอนนะนี่คือเบื้องต้นนะฮะถ้าเกิดอยากไปต่างประเทศในมุมมองพี่เอกคือเตรียมใจก่อนแล้วเตรียมร่างกายแล้วก็เตรียมตังค์
ครับ
<laughs> เตรียมตังค์ให้ดีเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นนะครับโอเคขอบคุณพี่เอกมากครับวันนี้ครับผมเมื่อกี้คือมุมมองเบื้องต้นของทั้งน้าหลิ่มและพี่เอกอยากไปต่างประเทศต่างแดนเชียร์มันๆฟังสองคนนี้รับรองว่าไปแล้วคุณ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
enjoy แน่นอนนะครับนี่คือก้าวไปเรื่อยครั้งหน้าจะไปมั่วที่ไหนกับใครรอดูได้ที่เพจนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยนะครับ
เราผมไปก่อนดีกว่าลุยดีกว่า
สวัสดี
<laughs> โอเคครับผมโอเคครับ